ก็เป็นครั้งแรกที่เบลได้มาใช้ชีวิตบนเรือ โอ้เขาเต้นท่านี้ได้ด้วย
ข้าจะถ่ายสวยก่อน ไก่อร่อยมาก ไก่อร่อยมากๆ
สวัสดีค่ะบีเบลนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่บนเรือ 5 คืน 6 วันนะคะ ก็คือเราอยู่บนเรือ cruise ที่มันแบบใหญ่มากๆนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ข้างนอกของเราก็จะเป็น Under the Sea ผู้ร่วมทริปเราทริปนี้
ใช่ค่ะโยเองนะคะ
<laughs>
พวกเราดูอ่อมๆนะคะ เรา
เราเมาเรือค่ะทุกคน
เมาเรือ
คือเรือมันใหญ่มาก แต่ว่ามันก็มีความแบบกึกกึกนิดนึงตอนนอนแล้วแบบเหมือนมีคนมากล่อมอะแต่ไม่ใช่นะ คือเรือมันแอบแบบว่าเวลาขึ้นเรือมันจะมีความแบบนิดนึงอะที่เรือมันจะแบบ
ถ้าเห็นวิวข้างนอกไง
นี่ อะยังไงอะ
เดี๋ยวจะทำให้นะ
โอ้
ทำไม
ทะเลไปให้ดูแค่นี้แหละ
มันลมแรงมาก เพราะว่าคลื่นมันสูงมาก มันอยู่แบบ
ใช่มึงแล้วมันเปียกมาถึงข้างนอกเลยอะแปลว่าอะไรอะคลื่นมันเข้ามา
มันสาดขึ้นมาไง คลื่นมันแรงมาก
นี่เราอยู่ชั้น 8นะทุกคน
ใช่
คือจะบอกก่อนว่าเราอะมาถึงแต่เมื่อวานว่าเรายมมากเราเลยไม่ได้ถ่ายคลิปเราเลยมาถ่ายคลิปวันนี้ ซึ่งตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ <laughs> ก็คือบนเรือมันก็จะมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมาย กิจกรรมที่เขาเตรียมไว้ให้มีปาร์ตี้ มีกินคงกินข้าว มีสปา มีสระว่ายน้ำต่างๆ ก็คือเหมือนเรือที่ทุกคนเคยเห็นกันนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เบลได้มาใช้ชีวิตบนเรือ แต่สิ่งที่ทึ่งคือ ห้องใหญ่มากเลยอะเดี๋ยวอินเสิร์ตห้องให้ดูนะคะ ก็วันนี้มื้อเช้านะคะเบลก็ได้ไปกินชาบูมาด้วย ชาบูก็รู้สึกโอเคนะคะ เป็นแบบ feel เหมือนจะหม่าล่าแต่ก็ไม่เชิงนะคะ ก็อร่อยดี แล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเหมือนกันเพราะว่าเราไปแบบยมๆนะคะ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปเราจะมาตั้งใจถ่ายคลิป ทีมเนี้ยเรือเขาก็จะมีแวะประเทศอื่นๆ ก็คือจะมีเวียดนามแล้วก็จบที่ฮ่องกงนะคะพอจบที่ฮ่องกงเนี่ยก็จะบินจากฮ่องกงอะกลับไทยนะคะ เป็นทริปที่เบลมาเนาะ พรุ่งนี้เราจะมีไปเวียดนามกัน ก็จะทำเป็นคลิปแยกให้ดู1คลิปนะคะ แบบ one day in เวียดนามแปลว่า
ต้อง
one day ของจริง
เพราะว่ามีกิจกรรมหลายอย่างที่เวียดนามที่น่าสนใจมาก แต่ถ้าทุกคนอยากจะรู้ทุกคนก็ต้องรอดูในคลิปเวียดนาม
ใช่แล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคนลงไป ดูชีวิตข้างล่างเรือคือจริงๆอ่ะไม่อยากแนะนำให้อยู่ห้องมากเพราะว่าอยู่ห้องแล้วมันเมาอ่ะคือมันควรจะแบบได้เดินนะคะถ้าเดินมันก็คือแบบจะดีขึ้นมากๆแล้วก็บนเรือเขาก็จะมีเป็นการ์ดนะคะการ์ดอันนี้เป็นการ์ดที่แบบเอาไว้ใช้จ่ายบนเรือทุกอย่างมันก็จะต้องผูกกับบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้นะคะบัตรเดบิตจะผูกไม่ได้ผูกได้แค่บัตรเครดิตก็เวลาเราจะสั่งอะไรหรืออะไรยังไงเนี่ยที่มันออกนอกโปรแกรมที่แบบทริปเตรียมไว้ให้นะคะเราก็จะต้องจ่ายเองนะคะเอาไว้ใช้จ่ายกิจกรรมต่างๆในนี้สปานะคะเราต้องใช้การ์ดใบนี้เพื่อที่จะจ่ายผ่านถึงเวลาเขาจะมาเช็คบิลที่ห้องเราในเรือก็จะตกแต่งสไตล์โรมัน
ชั้น9เนี่ยทุกคนต้องมี นี้นะคะแล้วพอเวลาที่ติดนะหน้าเราก็จะขึ้นซึ่งหน้าเราตอนที่ถ่ายคือตอนที่เราแบบยม มอมสุดพลัง
คือน่ะ อย่างเงี้ยง่วงอยู่อะ
จริงซึ่งโยกับเบลก็เครียดอยู่ว่าแบบว่า
ทุกคนที่แบบติดหน้าเราตอนสั่งของเราเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วนะคะทุกคนเขาจะจำเราได้ไหม
พี่ตื่นแล้ว ตอนแรกเราหม่อมมา
เฮ้ยเขามีกิจกรรมอะไรหรอ จริงปะเนี่ยเขามีกิจกรรมหรอเอ้า
โอ๊ย คุณพี่คนนั้น เต้นอีกแล้ว
เต้นอีกแล้วเหรอ
เต้นอีกแล้ว
จริงปะเนี่ยเขามีกิจกรรมหรอ
เนี่ยเขาเต้นอยู่เนี่ย
ตรงเมื่อกี้เสียงดังนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะ <laughs> ย้ายโซนนะคะจริงๆเรือมันใหญ่มากนะทุกคนมันมีแบบดิวตี้ฟรีมีบาร์หลายชั้นมาก
หนีกัน
หรือว่าเราต้องไปดูว่ามันมีบาร์ชั้นไหนบ้าง
ก็มีบาร์ทุกชั้นเลยนะ ดูเป็นเรือที่รักการดื่มมากเพราะว่ามีบาร์ทุกชั้นเลย
จริงเห็นแบบทุกคนแบบสั่งเบียร์แล้วคนถือเบียร์วนไปวนมาแบบเยอะมากแต่สปาที่นี่ทุกคนน่าเข้ามากอะแต่ว่าแบบราคาอยู่ประมาณ 2,000
เฮ้ย ต้องขึ้นไปอีกป่ะ 11ชั้น 11
เราเจอแล้วนะคะที่ที่เราจะนั่งแล้วเราจะมาสั่งน้ำที่บาร์กันมาถึงเราก็ต้องมาสแกนเพื่อเอาดูเมนูแล้วก็สั่งที่เคาน์เตอร์นะคะ
อาจจะเห็นหน้าตาแบบไม่ค่อยสดใสนะคะคือเยอะใส่คอนแทคข้างเดียว
คือเบลเมาเรือทุกคน
จะอ้วกเลย
รู้สึกตรงนี้มันเมาอ่ะตรงนั้นอีกปะ
โอ้มันเป็นท้ายเรือไง
อ๋อ โอเค thank you
นี่
นี่
สองสาวซอฟดริง
no alcohol แต่สวยนะตรงเนี้ย
เออ
มึงเหมือนเราอยู่กลางทะเลอ่ะ
ใช่ไง
อ๋อไม่เหมือนหรอกเราอยู่กลางทะเล
โอ้ยน่ากลัวเนาะดูดิ
โอ้
โอ้เช็ดกระจก
<laughs> ทุกคนดูดิว่าแบบมันสั่นขนาดไหนอะเห็นน้ำปะ น้ำมันสั่นอยู่อ่ะ
ชัดเจนอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเรือเนี้ยมันแบบตกแต่งสไตล์อิตาเลียนหมดเลยเพราะมัน
โรมันเปล่า
เป็นเรืออิตาลี
อ๋ออิตาลีไม่ใช่โรมันเหรอ
โรมัน อิตาลีก็โรมไง
อ๋อตรงนี้มันโคลงจริงว่ะ
แต่กูว่ามันโค้งทั้งเรือ
แต่ตรงนี้น่าจะโค้งสุดแล้วปะ เพราะว่าตรงนี้มัน
อ้าวเหมือนเราเล่นรถไฟเหาะข้างหลังก็เสียสุดปะ
เออใช่ เขาบอกว่าการมาเรือเป็นเหมือนแบบดีท็อกซ์นิดนึง เหมือนเราได้ใช้เวลากับตัวเองนะคะทุกคน คือจริงๆอ่ะเราอ่ะจะไม่ซื้อ Wi-Fi เพิ่มก็ได้นะ แต่เราอยู่ไม่ได้
และอินฟลูไง
ใช่เราเป็นอู้
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
แสงแดดมา
เหมือนพวกเรากำลังจะกลับสวรรค์เลยตอนนี้
เหมือนเรามีออร่าอยู่ข้างหลังอะ
<laughs> ส่วนมากคนที่เขามาเขาก็จะแบบเป็น feel ครอบครัวเนาะ
ใช
feel แบบว่าผู้สูงอายุนิดนึง
่ เพราะว่ามันเหมือนเราได้ใช้เวลากับครอบครัวได้เต็มที่
มันจะมีคนประเภทหนึ่งด้วยซึ่งจะเป็นคนสูงอายุส่วนใหญ่คือเขาว่าจะไม่กล้าขึ้นเครื่องบิน เขากลัวแต่เขาก็อยากที่จะไปเที่ยวต่างประเทศซึ่งเรือก็อาจจะตอบโจทย์เขาแต่ว่าทริปมันก็จะน้อยลงเข้าใจปะ
ใช่ ก็จะเหนื่อยน้อยแล้วบนเรือมันเหมือนเราได้ใช้ชีวิตในสถานที่ใหม่
ใช่อีกหนึ่งสิ่งเลยนะที่เราเห็นเลยนะก็คือ old money เยอะมากแถวเนี้ยเป็นคนสูงอายุที่แบบขึ้นรวยแล้วอะ
ๆแบบเกษียณแล้วอะทุกคน
เออแบบว่า ฉันจะมาเที่ยวกับเพื่อนฉันอะไรวะ
ใช่
แล้วแต่ละคนคือเขาก็เป็นแบบคือมีตังค์อะ
ใช่ แล้วทุกคนที่นี่แบบว่าเขา nice มากเวลาเขาออกไปเต้นหรืออะไรกันเขาก็คือแบบ
เออ ใช่
nice สุดๆเหมือนแบบวัยรุ่นเลยอะเมื่อวานแบบไปปาร์ตี้มาแล้วทุกคนเต้นเหมือนวัยรุ่นเลยทุกคน
แต่น่ารักเนาะ
เขาเต้นท่านี้ได้ด้วย
เออใช่เนี่ยท่าเนี้ยเมื่อวานเราไปเจอโอป้าคนหนึ่งด้วยสิ่งที่เราตกใจก็คือว่าโอป้าคนเนี้ย
มาเที่ยวคนเดียว
เขามาเที่ยวคนเดียวเราต้องอยู่บนเรือคนเดียว5 วัน6 6 5 คืน6 วัน
อืม
คนแกร่งเลย
จริงทำให้เราเห็นสภาพแวดล้อมแบบใหม่ที่เราไม่เคยเห็นนะคะซึ่งแบบเยี่ยม
แต่ก็รู้สึก joy นะมัน
ยังไม่เบื่อเลย Aunyo บอกว่ามาวันที่สองนะยังคือมันเหมือนมันจะน่าเบื่อนะแต่ว่ามันยังไม่เบื่อเลย
ใช่ยัง หรือว่าเราเป็นคนแบบนี้ด้วยวะเพราะว่าพวกเราอยู่ด้วยกันเราก็เปื่อยนอนอะ
มันชิล มันชิล เปื่อย
ไปนอนกันไปเดินกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งแช่คือทุกคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเยอะก็เบลอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบเอ้ยสังคมปาร์ตี้ชอบไปเที่ยวเนี่ยแต่ความเป็นจริงคือเราชอบที่จะเอื่อยเฉอย
จริง ใช่เพราะว่าตอนนี้อาทิตย์จะตกแล้วนะคะเราเพิ่งมาเปิด
ใช่ทุกคนคิดดูคนอื่นเขาจะตื่น8 โมงแล้วตื่นเที่ยง <laughs> แล้วตื่น
ตื่นเที่ยงแล้วคือหน้าสดลงมากินข้าวแล้วก็ขึ้นไปแต่งตัวแล้วก็ไปดูคนร้องเพลงแล้วก็ขึ้นไปแต่งหน้า
ใช่ใส่ชุดนอนไปกินชาบู แล้วแต่งหน้ากันตั้งแต่ประมาณบ่าย 3อะ เสร็จ5 โมงเย็นแล้วก็เดินออกมาถ่ายคลิป
ใช่เดี๋ยวจะไปหาที่ถ่ายรูปบนเรืออยู่ซึ่งเรายังไม่รู้ reference เขาถ่ายกันยังไงเราต้องมาหา ref เองนะคะ
มันต้องถ่ายให้เห็นเรือ
เนี่ยต้องยังต้องถ่ายข้างบนเนาะ
ใช่ มึงออกไปนอกระเบียงมึงยังบอกผมพัง แล้วข้างบนนี่คือแบบโอ้โห <laughs> อย่างเงี้ยแล้วลมทะเลนะสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดนะมันเหนอะ
อืม
มันแบบเวลาโดนลมทะเลมันเป็นเกลือไงมันก็จะเหนียวมันไม่เหมือนแบบน้ำจืดอะแต่ก็ต้องทำใจถ้าไม่พอใจก็มีวิธีเดียวคือเราก็ต้องว่ายน้ำกลับฝั่งเอง
เน
ซึ่งตอนนี้เราอยู่กลางทะเลไกลแสนไกล
จริง
แต่เมื่อเช้า recheck แล้วตอนนี้เราเดินทางมา1วันเนาะตอนนี้เราอยู่ฝั่งเวียดนามใต้แล้วเราจะต้องไปลงที่ท่าเรือฟูกัวเนาะฟูกัวเนี่ยมันอยู่ตรงกลางของเวียดนามเลยเป็นท่าเรืออยู่ตรงกลางเวียดนามเลยก็ต้องใช้เวลาอีก1วันถึงจะถึงที่ฟูกัวนะคะ
พรุ่งนี้เราจะไปเวียดนามกัน
ใช่ตื่นเต้นมาก เพราะทุกคนอาจจะไม่รู้เพราะนี่เป็นทริปแรกที่เราสองคนได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน
ใช่พาอัญโญมาเที่ยวต่างประเทศด้วยนะคะ
ใช่ ปกติจะอยู่แต่แบบในประเทศ
จริงอัญโญไปทำพาสปอร์ตเพื่อทริปนี้เลย
ถูกต้องอยากเห็นรูปนะมันบอกเลย
มึงถ้ามึงไม่ถ่ายรูปที่ต่างประเทศนะกูจะตบมึง <laughs> แต่นี่กูพูดจริงๆ
ถ่าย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 คือ
คือถ้าอัญโญไม่มีรูปเช็คอินเวียดนามเบลจะโกรธมากเพราะอัญโญไม่ชอบถ่ายรูปแต่ชอบแต่งตัว
ใช่ ไม่ชอบถ่ายทำตัวไม่ถูกทำหน้าไม่เป็นอ่ะ
คือมาต่างประเทศที่ฮ่องกงเราอย่างไรมึงต้องลงเวียดนาม1เซตฮ่องกง1เซต
โอเคลองลองลอง
ทุกคนต้องรอดูรูปนะคะเราเดินขึ้นมาข้างบนแล้ว
อินโนวาเฟตูรี
โอ้ โอ้
มึงตัดสินใจแบบเป็นเพื่อน
มึงขนตากูจะหลุด
เราไปที่อื่นกันเลย
โอ้ มึงขนตากูจะหลุดไหม
เรียบร้อยละ ข้าจะถ่ายสวยก่อน
ลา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  ผมขอลาลงไปข้างล่างนะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเรานั่งถ่ายยืนถ่ายตรงนี้ดูเรือปะไม่เป็นไรให้มันยุ่งๆนี่แหละ
อ๋อจริงเหรอไม่ยุ่งไปเหรอ
ไม่เป็นไร เรากำลังจะไปกินข้าวเย็นนะคะแต่ว่าที่นี่คือบางชั้นบางโซนมันต้องแบบเดินทะลุจากชั้นนู้นชั้นนี้นะคะเราก็ยังงงๆกับเรือถึงแม้เราจะ อยู่มาแล้ววันหนึ่งไม่งงได้ไงทุกคนดู มันหน้าตาแบบนี้เหมือนกันหมดเลย
ไม่เป็นไรเราสวยก็พอละ
โอเคเราจะได้ เดินโชว์ความสวยเหรอ
ใช่เอาในฝั่งนู้น
โอเคไป ไหนรีวิวดิ
ไก่อร่อยมาก ไก่อร่อยมากๆแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งเดียวที่มันเข้าถึงไม่ใช่ว่าอย่างอื่นไม่อร่อยแต่ว่ามันเป็นรสชาติที่เราไม่คุ้นเคย
รสชาติที่ไม่คุ้นเคย
ใช่มันเป็นรสชาติแบบมีความเป็น international มากเกินไป ด้วยความที่เราเป็นคนไทย
เราชอบกินแซ่บ
แล้วก็จะชอบอะไรที่มันแบบมีรสแซ่บนิดนึงเนาะใช่ไหมเออ ก็แนะนำให้มากัน ชิวๆเนาะ
กินไก่
เฮ้ยกูกินไก่ได้ทุกมื้อนะกูไม่ตลกนะ อร่อยนะมึง แต่ยิ่งเป็นซอสบาร์บีคิวอ่ะเมื่อวานมันจะมีแค่รสเค็มไง แต่วันนี้พอมีบาร์บีคิวมันมีหวาน
ของหวานแต่ที่นี่ของหวานอร่อยอ่ะ
นี่ที่ไปร้องเพลงอยู่
เรามาดูรูปที่เขาถ่ายให้เราวันแรกนะคะ
ต้องค่อยๆหาเดี๋ยวก็เจอ อ๋อ ดูแล้วดูสภาพ
อันนี้คือเต้นดิสโก้เหรอ
อ๋อจิโก้ได้อย่างงี้ปะอย่างเงี้ย เอ้ยอะไรอย่างงี้
เอ๊ เดี๋ยวตอนกลางคืนจะมีปาร์ตี้ดิสโก้ตรงโถงนี้นะคะ
เจอแล้วที่ที่โยจะมาสิงสถิตนะคะ
ห้องคารา
ห้องคาราโอเกะ นี่ <laughs> มึงไปเลยเดี๋ยวกูอยู่ห้องนี้แหละ
จริงป่ะ
มารับกูวันลงเรือเลย วันกลับจากฮ่องกงอ่ะกูก็ไม่ไปเวียดนาม
เฮ้ยอันนี้ก็มีบาร์เอ้ยนั่งในนี้ก็ได้นะไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เออนั่งในนี้ก็ได้
เรียบร้อยแล้วอัญโญ อัญโญไปคุยเรียบร้อยจะร้องเพลงให้ได้เลย เนี่ยนะ
I know your life in the morning sun. I feel your touch in the pouring rain. Then I softly leave, and it's me you need to show how deep is your love until we die, you and I.
Until we die, you and I will be young forever.
ไป You make
Make me
me
feel like I'm living on. I can't sleep.
don't ever look back, don't ever look back. Let you put your
You put your hands on me in the kiss I see in your teenage dream tonight,
teenage dreams tonight, tonight,
tonight, tonight,
tonight,
tonight.
tonight, tonight.
สวัสดีวันใหม่ เรากำลังจะไป กินข้าวเช้านะคะ ดูจากสภาพ อยากกินแบบโกโก้ร้อนจัง เขาจะมีไหม ไปกินห้องเดิมนะคะ ห้องบุฟเฟ่ต์ เมาเรืออ่ะ คือทุกวันที่เขามาเก็บห้องอ่ะ เขาจะพับอันนี้ไม่เหมือนกันเว้ยแต่ละวัน วันนี้เป็นผีเสื้อ เมื่อวานเป็นโบ วันก่อนนั้นเป็นเหลือ สังเกตแหละ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ถ่ายให้ดูแค่วันนี้ ไม่ไหว
คือมันไปช้ามากเลยนะเนี่ยถ้าจะดูเนี่ย
เราติด cruise fever นะคะ เพราะว่าเมาเรือมาก มันไปช้าแต่ว่าแบบมันเมามากเลยอะเพื่อน ไม่นั่งเลยนะ
ชอบนั่งอะไรเอ้ยอ๋ออยู่นี่
ตอนแรกวันนี้กูกะว่าจะไปนั่งในสระว่าสภาพไม่ไหวแล้ว เขาน่าจะปิดด้วยเพราะว่าเรือมังโครงอะ
ใช่ใช่กูเห็นเขาปิดอยู่
เสียใจอะ อยู่บนเรือเขาเรียกว่าการพักผ่อนไม่งั้นเราจะนอนทั้งวัน <laughs> มึงไม่เมาเหรอ
ไม่
เบลเป็นคนเดียวสินะทุกคน วันนี้อัญโญจะมาทำงานพิเศษบนเรือ
ใช่เราจะหาตังค์กันเพราะว่าเราหมดไปเยอะกับสิ่งที่เราไม่ได้ถ่ายลง
เดี๋ยวอัญโญจะไปร้องเพลงนะคะ
ใช
บน่เรือ
หาเงินมาจุนเจือครอบครัว ที่มีเราสองคน
มา อันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะร้องจะได้เห็นหน้าค่าตากันก่อน นี่ออกรายการโทรทัศน์มาหลายรายการแล้วนะคะ
เวิร์กพอยต์เวิร์กพอยต์ไปหาดูได้
ตื่นเต้นคงไม่เท่าไหร่ แต่ว่าน่าจะตื่นเต้นเพราะว่าได้ใกล้กับสมาชิกขนาดนี้ครั้งแรก
ใช่ ใช่ ไหนขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ I feel so moments is all that we share. You got your family and they need you there. So I try to live it, being lost on your list, but no other man's gonna do. Bittersweet memories, that is all I'm talking with me. Love you, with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  you.
Let's talk about your ex.
Let's talk about your ex.
วันนี้นะคะ ก็เขาทำเป็นรูปหัวใจให้ น่ารัก ทุกคนก็คือบอกเลยว่า เมาเรือขั้นแบบหนักมากๆเบลเลยแบบว่าถ่ายคลิปน้อยมากต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนคือเบลแบบเมามากกินข้าวเช้าเสร็จเบลกลับมานอน2วันแหละเพราะว่าแบบมันมี2วันที่คือแล้วก็เรือโคลงเคงมากแล้วเบลแบบไม่ไหวแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะคือแบบใครที่เมาเรือคือเนี่ยมันทรมานมากซึ่งเบลก็ไม่คิดว่าเบลจะเมาเรือขนาดนี้นอนทั้งวันเพิ่งตื่นจะไปกินข้าวเย็นนะคะแล้วก็วันนี้เขาก็จะมีแบบกิจกรรมบนเรือเป็นแบบปาร์ตี้หน้ากากมีซื้อหน้ากากมาด้วยนี่ ใส่ แต่ anyway ก็คือเมามากตอนนี้ยังเมาอยู่เลย เขาบอกว่าแบบช่วงที่พายุเข้านะคะ ก็เดี๋ยวจะมีแบบปาร์ตี้ เล็กๆบนเรือนะคะแล้วก็เดี๋ยวเบลต้องขึ้นมาจัดกระเป๋าเพราะว่าเดี๋ยวเขาว่าจะมาเอากระเป๋าตอนตี 1นะคะแล้วก็ <sighs> เราต้องแยกของที่เราจะใช้พรุ่งนี้เอาไว้ ก็เลยเดี๋ยวจะต้องมาจัดกระเป๋าก่อนแล้วก็แบบไปปาร์ตี้นะคะ ทำผม ชิวๆคือเบลเมามาก <laughs> เมาเรือมาก ก็ประมาณนี้ก่อนละกันเครื่องประดับค่อยมาใส่ทีหลังเดี๋ยวเตรียมตัวไปกินข้าวเย็นก่อน ไปกินข้าวชั้น3นะคะ Aunyo อยู่บนเรือสวยทุกวันเลยทุกคน คือ Aunyo แต่งตัวเยอะกว่าเบลอีกทุกวันนี้
เกิน
เวลาเราจะกินอาหารเราต้องมาดูตรงนี้ก่อนเวลาอ่านมันอาจจะแบบแปลไม่ตรงนะคะเราอาจจะไม่เข้าใจ
อยู่โต๊ะไหนจ๊ะ
ทุกคนหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็กลับห้องมาเตรียมตัวไป
Hood in Wood นะคะ
งาน
ปาร์ตี้หน้ากาก ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ขอไปไหน
คือทำอะไรกันอยู่ ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมเราต้องถ่ายคือ ขนาดคุณป้าคุณลุงเขายังแต่งเต็มกว่าเราอีก
เขาเตรียมชุดแบบชุดโรมันมาเลยนะ
เราจะไปยอมแพ้ได้ไงเราเด็กกว่าขนาดนี้
ใช่ เราจะยอมแพ้ได้ยังไงอะ ไหวไหมเรา
เขินอะ
ทำไมไม่ออกไปเต้นนะเพื่อน
<laughs> คิดถึงโมอิน ความสนุกของเราไม่เท่ากันจริงๆ
แต่คนที่นี่เขาแต่งเต็มมากอะ ทุกคนแบบว่ามีชุดราตรีเวอร์ วันใหม่แล้วนะคะทุกคน เราถึงฮ่องกงแล้ว ทุกคนตอนนี้เราลงจากเรือมาแล้วนะคะ ก็วันนี้จะไปเที่ยวฮ่องกง ก็คิดว่าน่าจะถ่ายแยกอีกคลิปหนึ่ง ก็ ไปติดตามอีกคลิปฮ่องกงเป็นแบบว่า2วัน1คืนที่ฮ่องกงนะคะ รีวิวบนเรือก็คือ เมามาก เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แต่ก็คิดว่าถ้าไม่เมาก็คงจะสนุกนะคะ จริงๆมันก็มีโซนคาสิโน แต่ว่าเบลไม่ได้ถ่าย จริงๆส่วนใหญ่เบลจะอยู่โซนคาสิโนนะคะ ไปเสี่ยงโชคอะไรแบบนี้ ไหนรีวิวเรือสิ
เรือเหรอ คาสิโนสนุกมากเลยค่ะ <laughs> เอาจริงๆมันก็โอเคนะแต่ว่าโยว่ามันโคลงเคงไปหน่อยตอนที่มันเริ่มเข้าฮ่องกงอะเนาะมันโคลงเคงมากเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือโยว่าเป็นคนกินยากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารก็จะเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าผ่านกันมาได้ พวกเราก็
ใช่
ยังไม่ตายนะคะ
เราเป็นคนกินง่ายกว่าโยแต่เบลก็รู้สึกว่ามันก็กินยาก เพราะว่า
เออมันยากจริงๆอิตาลี
มันเป็นอาหารแบบ อิตาลีมาก
อิตาเลียนแล้วทุกครั้งทุกคนก็จะรู้ว่าแบบโยจะเป็นคนที่วิ่งหนีอาหารอิตาเลียน <laughs> แต่กูวิ่งไปไหนไม่ได้เลยกูอยู่บนเรือ
เออต้องจำใจขอ ketchup ทุกมื้อ
ใช่กินข้าวกับ ketchup
แต่เบลเรียนรู้แล้วว่าบุฟเฟ่ต์ตอนเช้าอร่อยกว่าทุกมื้อ
แต่เพิ่งรู้ว่ามันอร่อยสุดวันสุดท้ายค่ะ
<laughs> ที่ผ่านมาไม่เคยกินบุฟเฟ่ต์ตอนเช้าเลย
ใช่เพราะเราไม่ตื่น
เราไม่ตื่น
เราตื่นกันก็บ่ายสองแล้วอะ
จริงแล้ววันเนี้ยคือเบลอะด้วยความที่มันต้องรีบแบบมารายงานตัวตอนเช้าก็รีบกินรีบกินแล้วก็รีบตักแล้วก็รู้ว่าเอ้ยตอนเช้าอาหารอร่อย
อืม ใช่อร่อยอร่อยแต่กูก็ไม่ได้กินนะ
อืมเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเราจะมารอกินที่นี่เราอยากกินบะหมี่เราอยากกินหมูกรอบ <laughs> เราคิดถึงเอเชียเราไม่อยากกินอิตาลีไม่อีกแต่มื้อเดียวเราจะอ้วก <laughs>
นั่นเลยค่ะ รีวิวการเที่ยวบนเรือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆคือมันจะสนุกแต่ว่าเบลอะเมาเรือแบบขั้นสุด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 คือแบบเป็นคนเมาเรืออยู่แล้วแล้วก็ไม่คิดว่า ตอนแรกที่มาเข้าใจว่าเรือมันใหญ่มันไม่น่าจะโคลงเคลงอะเข้าใจปะ แต่ที่ไหนได้คือเรือใหญ่ก็โคลงเคลงอยู่ดี
เพราะว่าเรือใหญ่ให้ตายแต่ว่าทะเลใหญ่กว่า
เออ
ทะเลแบบโอ้โห มันจะวุ่นวายหน่อยนะคะแต่ก็
ก็
<laughs> เดี๋ยวเราจะหนีกันแหละ
เดี๋ยวเราจะดีกันแล้วเจอกันคลิปฮ่องกงค่ะ